ตอนนี้นะครับทุกคนนะราคา Bitcoin นับถึงที่1,300,000 บาทเลยทุกคนนะตอนนี้อยู่ที่ 1,319,000 บาทแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาหา Bitcoin ฟรีโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อและไม่ต้องลงทุนด้วยนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาหาเหรียญของ Bitcoin หรือ BTC นะครับ เพิ่มเข้ากระเป๋าของ Faucet Pay ของเรานะ ตอนนี้นะครับราคามันสูงขึ้นนะแน่นอนนะครับ ผมเคยบอกนะครับในคลิปที่ผ่านๆมาว่า การที่เราจะเก็บ Bitcoin ที่ดีที่สุดนั่นคือต้องเก็บตอนช่วงที่มันมีราคาต่ำลงนะ เพราะว่าเราจะได้จำนวน Bitcoin ที่มันเยอะขึ้นนะ ถ้าเราเก็บตอนที่ราคามันสูงนั้น เราจะได้จำนวน Bitcoin ที่น้อยลงนั่นเองนะ แต่ว่ามันก็ถ้าเราจะรอให้มันราคาที่ลงนะ ผมคิดว่านะ ตอนนี้นะราคาอยู่ในส่วนของการที่มันกำลังจะขึ้นอยู่บ่อยๆเนาะ ประมาณว่าผมคิดว่าน่าจะเข้าสู่ในส่วนของตลาดกระทิงแล้วนั่นเองนะ แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นตลาดหมีอีกหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนั่นเองนะครับ ก็เลย ต้องมาเก็บพังๆนะไม่ว่ามันจะมีราคาสูงหรือราคาต่ำเราก็จะต้องเก็บไปเรื่อยๆนะครับบิตคอยน์มีจำนวนจำกัดทุกคนนะฉะนั้นก็ใครที่มีโอกาสที่สามารถหยิบได้นะก็ ลุยกันเลยนะ เพราะว่าก่อนที่มันจะหมดไปนั่นเองนะ แต่ว่ากว่าที่มันจะหมดโอ้โหต้องผ่านไปเวลาหลายปีทุกคนนะ ก็คิดว่านะครับผมนะก็ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเรายังอยู่หรือเปล่าเนาะก็นะครับถ้าทางที่ดีคือตอนนี้นะครับ เราก็เก็บไว้ดีกว่าเนาะไปหาหรือถ้าเรามีทุนนะก็ซื้อเก็บไว้ดีกว่าตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ชักชวนทุกคนลงทุนนะ อันนี้คือนะครับผมนั่นคือผมอยากให้ทุกคนนะเก็บบิตคอยน์แบบฟรีนะเพราะว่าช่องเรานั้นนะก็หาบิตคอยน์แบบฟรีตลอดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็ในส่วนของเว็บไซต์ในวันนี้นะครับ มีชื่อว่า View Faucet นั่นเองนะก็คือเป็นเว็บไซต์นี้เนาะซึ่งตอนนี้นะครับผมมี balance หรือ มีคะแนนนะครับอยู่ที่1ล้าน10,000โอ้โห1ล้านเหรอ10,000ทุกคนนะ12,713 คะแนน วันนี้เราจะมาเก็บบิตคอยน์เพิ่มเข้าในกระเป๋า Faucet Pay ของเรานะครับ เมื่อกี้มีอยู่ที่ 2,273 นะครับ ถ้าหากว่าเรานะครับแลกตอนนี้จะได้เพิ่มอีก 344 ซาโตชินะครับ 344 นะครับ ก็เพิ่มมาเล็กน้อยทุกคนนะก็ยังดีเนาะ เดี๋ยวเราจะถอนเลยดีกว่านะ กดเข้า withdraw ไปเลยนะครับ แล้วก็ ไปที่ BTC นะ แล้วก็ Faucet Pay นะครับ นี่ทุกคนนะ To Faucet Pay นะ ส่วนถ้าใครอยากหาเหรียญชิบะนะครับ Floki แล้วไม่ก็เปเป้นะ ต้องใช้กระเป๋า C Wallet นะครับตรงนี้เนาะ โอเคนะเราก็จะถอนเลยนะกดตรงนี้อันนี้คือเป็นในส่วนของอีเมลของ Faucet Pay นะครับ แล้วก็กด withdraw ไปเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วเปล่านี่ทุกคนนะเรียบร้อยไปเลย 344 ซาโตชิด้วยกันนะครับ ก็กดคำว่า refresh ไป 1 ครั้งนะครับ ก็นี่ทุกคนนะ เราก็จะได้ View Faucet อยู่ที่ 343 แสดงว่ามันถูกหักเป็นค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 1 ซาโตชิแล้วเปล่า ปกติมันไม่ถูกหักนะ นี่ทุกคนนะก็ได้มาเพิ่มนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็น 0.00002616 ซาโตชินะครับของ Bitcoin ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะโอเคนะ เดี๋ยวเรานะครับจะพาทุกคนนะไปหาคะแนนกันนะคะแนนที่ผมใช้ในการแลกเมื่อกี้ต้องหายังไงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นหรือยังไม่เคยใช้งานเว็บไซต์ Whale Faucet นะครับเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่ดีไม่ต้องลงทุนสามารถทำเงินได้จริงนะครับตรงนี้เนาะอันนี้ผมเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดของDark นะเพราะว่ามันจะถนอมสายตาหน่อยทุกคนนะโอเคแล้วก็มาที่คำว่า Daily Bonus ก่อนนะครับ Daily Bonus ตรงนี้นะครับเราจะได้รับอยู่ที่ 30 โทเค็น 2 XP นะแล้วก็0.3 earn bonus นะ 0.3% ด้วยกันนะตรงนี้นะแต่ว่าเรายังไม่สามารถรับได้เราจะรับได้ก็ต่อเมื่อเราไปทำภารกิจของ PTC นะนี่ดูคนนะภารกิจนี้ 2 ภารกิจด้วยกันก็คือ 2 ครั้งด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะว่ามันรับไม่ได้อีกนะครับกดรับไปเลย เขาบอกว่าอ่านไม่ได้ใช่ไหมทุกคนมันจ้ามันมืดใช่ไหม นี่ทุกคนนะ you need to claim นะเขาบอกว่าเราจะรับโบนัสตรงนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราทำ2 PTC ad นะครับต่อวันนะตรงนี้นะ ฉะนั้นก็ไปทำเลยนะ PTC แล้วก็ผมจะทำงานนี้เลยดีกว่านะเป็น 60 วินาทีนะกดเข้าไปปั๊บเลยจะได้ 168 โทเค็นด้วยกันตรงนี้นะครับ พอเรากดเข้ามานะครับมันก็จะมาที่เว็บไซต์ตรงนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้แสดงว่าอันนี้นะครับมันไม่สามารถใช้งานได้นะเราก็ไปที่เว็บไซต์อื่นต่อนะครับหรืองาน PTC ของงานอื่นกันต่อนะย้อนกลับไปที่เว็บไซต์เมื่อกี้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำงานอื่นต่อคืองานนี้นะครับงานเมื่อกี้มันไม่สามารถทำงานได้เนาะกดงานนี้ไปนะครับกดเข้าไปเนาะงานนี้ต้องดูประมาณ 30 วินาทีด้วยกันนะครับเราสามารถที่จะกดย้อนกลับไปแล้วก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับอยู่ที่ 30 วินาทีนะครับถ้าหากว่ามันถึงอยู่ที่ 30 วินาทีแล้วนะครับเราก็จะได้อยู่ที่ 91 โทเค็นแล้วก็ตรงนี้นะครับผมนะก็รอนะให้มันครบอยู่ที่ 30 วินาทีนะครับซึ่งงานของเราต้องทำกี่งาน 2 งานด้วยกันนะครับผมนะก็รอสักครู่หนึ่งตรงนี้นะครับผมนะ 5 4 3 2 1 แล้วก็เขาให้เรานั้นแก้ captcha ไปนะครับก็กดแก้ captcha ไปตรงนี้เลยนะครับกด verify นะครับเรียบร้อยทุกคนนะคุณได้รับอยู่ที่ 91 โทเค็นนะครับแล้วก็ไปทำงานต่อไปเลยงานนี้เพียงแค่ 15 วินาทีเองนะครับ งานนี้นะเพียงแค่ 15 วินาทีเองนะครับเดี๋ยวผมจะปิดงานนี้ก่อนนะครับ นี่ทุกคนนะเหลือ 8 วินาทีแล้วนะครับ 7 6 5 4 3 2 1 หมดไปนะครับ นี่ทุกคนนะแก้ captcha ต่อนะครับ แล้วก็กด Verify ไปนะครับ ได้มาอยู่ที่ 50 โทเค็นด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ต่อมาอะไรต่อนะไปที่ Daily Bonus เลย แล้วก็กดรับได้เลยนะครับ นี่ทุกคนนะ แล้วก็จากนั้นก็อันนี้คือผมต้องแก้ captcha นะ เอาภาพที่เป็นหัวกลับด้านก็คืออันนี้เลยนะครับ แล้วก็กดรับไปนะครับ มัน error นะ เมื่อกี้ผมแก้ผิดนะครับ อันนี้แหละนะครับ รับไปเลยนะครับ อยู่ที่ 30.09 โทเค็น and 2 XP นะครับ นี่ทุกคนแล้วก็โบนัสต่อมาคือต้องรอประมาณ 10 ชั่วโมงก็มากดได้ต่อตรงนี้นะครับผมนะ งานต่อมาคืองาน Faucet ที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือเป็นงานที่เราสามารถที่จะมากดได้ทุกๆ 4 ครั้งเอ้ยไม่ใช่ดิ ทุกๆ 4 นาทีนะครับเรามากดรับเหรียญได้ฟรีๆอยู่ที่ 55 โทเค็นด้วยกันนะครับ เมื่อกี้นะผมทำได้อยู่ที่ 5 ซาโตชิแล้วทุกคนตรงนี้นะ ก็อันนี้นะครับ แก้ captcha ทุกคนนะ ให้เรานะครับแก้ captcha อันนี้คือเป็นในส่วนของเลขโรมันนะผมไม่เป็นผมก็เลยให้มันเปลี่ยนเองเนาะ นี่ก็คือเราก็ทำได้เนาะ1บวก4เป็น 5 เราก็หาเลข 5 นะครับ 1เหรอไม่ใช่ 1 ทุกคนนะ4นะ4บวก4 4บวก4เป็น 8 นะครับ2บวก4เป็น 6 นะครับ1บวก1เป็น 2 นะครับ แล้วก็แก้ captcha ที่เป็นหัวกลับด้านนะครับ ก็อันนี้เลยทุกคนน่าจะเป็นนกแหละ เรียบร้อยทุกคนนะได้มาอีกประมาณ 55.16 โทเค็นด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็บิตคอยของเราก็เพิ่มเป็น 7 ซาโตชิด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ สามารถที่ไปทำงานของ Offerwall ต่อได้เนาะ Faucet Pay ก็รออีกประมาณ 4 นาทีมากดรับต่อได้นะ ส่วน Offerwall นะครับ ตรงนี้ก็มาทำได้เลยตรงนี้นะครับ กดคำว่า Visit แล้วก็ไปทำในส่วนของแบบสอบถามนะ ทั้งหมดนี้น่าจะเป็นแบบสอบถามทั้งหมดนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการทำแบบสอบถามทั้งหมดนะครับ Short Link ก็คือเป็นการแก้ short นะ เป็นการแก้ short link นั่นเองนะ คือการแก้ เขาให้เราไปแก้ short link หรือแก้ captcha นะครับ แต่ว่ามันมีเยอะหน่อยนะ ใช้เวลาประมาณ 304 วินาที แก้อันนี้คือใช้เวลา 330 วินาที อันนี้ 274 วินาทีเนาะ เราไปแก้ได้เนาะ แต่ว่าผมจะไม่ค่อยทำเท่าไหร่ short link ในส่วนของเว็บไซต์ Vfaucet นะผมจะทำในส่วนของเว็บไซต์ Auto Claim มากกว่านะครับตัวนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเป็นงานหลักๆที่ผมทำก็คือเป็นของ Faucet แล้วก็ Daily Bonus นะครับ แล้วก็ในส่วนของ PTC นะ PTC ถ้าใครขยันนะก็ทำไปเลยแล้วมีทั้งหมด 59 งานนะตรงนี้นะ ของเพื่อนๆตรงนี้ลองมาเช็คดูว่ามีกี่งานเข้ามานะครับ คะแนนอยู่ที่ 1,577 โทเค็นด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะใครสนใจก็สามารถที่มาลองเล่นได้เลยนะครับ ตอนนี้มีอยู่ที่ 205 269 นะครับ ถ้าจะถอนละถอนได้ไหมลองถอนดูนะครับ 207ซาโตชินะ กดได้ไหม ขั้นต่ำน่าจะเป็น 500 ทุกคนนะ นี่ทุกคนนะเขาเขียนว่าขั้นต่ำ500 โทเค็นเดี๋ยวเรามาลองหาให้ครบนะครับ 500 โทเค็นนะ แล้วก็มาถอนนะ จะได้รู้ว่าเราทำนับไม่ถึง 1 ชั่วโมงนะ สามารถถอนได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะลองกดดูนะครับ นี่ทุกคนนะ ก็รอประมาณ 15 วินาทีนะครับ 15 วินาทีจะได้อีก 50 โทเค็น เราทำไป ถ้าเราทำงาน PTC ประมาณ 10 งานเนาะ งานละ 50 โทเค็นนะ ก็สามารถถอนได้เลยนะ 50 คูณ 10 ก็เป็น 500 นั่นเองนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตรงนี้นะครับ แล้วก็ verify นะครับ กดต่อไปเลยนะครับ รอสักครู่นึงแล้วก็แก้ต่อนะ รอประมาณ 10 วินาทีต่อเมื่อกี้ของเรามี 200 กว่าใช่ไหม ต้องแก้ต้องดู PTC ประมาณ 6 อันเนาะ หรือ 6 งานด้วยกันเนาะ งานละ 50 ก็จะครบแล้วทุกคนนะสามารถถอนได้เลยเนาะ อันนี้เป็นครั้งที่ 2 นะครับ เป็นงานที่ทำง่ายแป๊บเดียวเองใช่ไหมทุกคนนะ แป๊บเดียวเองก็เสร็จนี่งานที่ 2 แล้วก็อันนี้ต่อด้วยงานที่ 3 ต่อนะครับ อันนี้งานที่ 3 นะ มันประมาณ 55 วินาทีเองนะ 15 วินาทีก็ไม่เยอะทุกคนนะ ระหว่างนี้เราจะทำอย่างอื่นก็ได้ จะดูไลฟ์สดก็ได้ จะดูวิดีโอบอล จะดูหนังก่อนก็ได้ แล้วแต่เรานะ จะอ่านหนังสือก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าอ่านหนังสือมันอาจจะติดติดขัดขัดประมาณว่าอ่านแล้วก็มันไม่ต่อเนื่องนั่นเองนะ มันจะทำให้เรานั้นอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเนาะ แนะนำให้เราทำอย่างอื่นนอกจากการอ่านหนังสือก็จะดีกว่านั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้เข้าไปในงานที่ 4 แล้วครับ เดี๋ยวก็จะเหลืออีก 2 งานก็สามารถถอนได้เลยเนาะ ตอนนี้ 419 แล้วทุกคนนะ 419 แล้วนะครับ แล้วก็งานที่ 5 อันนี้มีแค่ 22 ซาโตชิเองเหรอทุกคน ถ้า 22 นี้เราต้องทำมากกว่า 2 งานนะ ก็ประมาณอีก 2 งานนะ ก็น่าจะเสร็จสิ้นเพราะว่ามี 460 กว่านะ ก็ 2 งานก็ได้ประมาณ 40 คะแนนเนาะ 40 คะแนนกับอีก 460 ก็เป็น 500 คะแนนด้วยกันนะครับผมนะ เรียบร้อยนะครับ หาแก้ captcha เลย นี่ทุกคนนะ อันนี้แค่ 5 วินาทีเองนะ งานนี้แค่ 5 วินาทีเองนะ แป๊บเดียวเองเพราะว่ามันมีแค่ 5 วินาทีเองนะครับผมนะ คุ้มกว่างานเมื่อกี้เลยนะ งานเมื่อกี้ 15 วิทุกคนนะ โอเคเรียบร้อย ถึง 519 แล้ว แล้วก็ได้อยู่ที่ 14 ซาโตชิด้วยกันนะ ทีนี้ผมจะถอนเป็นเหรียญอื่นต่อนะ ผมจะถอนเป็นเหรียญอื่นต่อนะ ผมจะถอนเป็นเหรียญในส่วนของโซลาน่านะครับโซลาน่านะอันนั้นไม่มี Ethereum ไม่มีนะ ผมถอนเป็น แต่ว่า Dogecoin ตอนนี้นะ โอ้โห หมดแล้วทุกคน Dogecoin ตอนนี้เหรียญนะ มันมีราคาขึ้นทุกคนนะ แล้วก็ชิบะก็ยังเหลืออยู่ ผมจะถอนเป็นโซลาน่าแล้วกันนะครับ ผมยังไม่ได้แก้ captcha ทุกคนเมื่อกี้นะ แก้ captcha หัวกับด้าน นี่ทุกคน แล้วก็ withdraw ไปเลยนะ ได้ไหม นี่ทุกคน success ไปได้อยู่ที่ 10973 โซลาน่าด้วยกันนะ เดี๋ยวเรามา refresh กันนะ ตรงนี้มีอยู่ที่ประมาณ 0.005 08186 นะ โอเค refresh ไปนะครับ ได้มาหรือเปล่า นี่ทุกคนนะ Whale Faucet นะ ส่งโซให้กับคุณนะ หรือโซลาน่านะเหรียญโซลาน่าให้กับคุณแล้วนะครับ นี่ทุกคนนะ ก็ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีอยากหาเหรียญบิตคอยน์นะครับ สามารถที่จะหาได้จากเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ